สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไอซ์ Channel หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ วันนี้นะคะไอซ์ก็ได้กลับมาแล้วค่ะ คือหนูยังทำ YouTube อยู่ไม่หายไปไหนนะคะ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะมีงานยุ่งๆนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะไอซ์เนี่ยได้มีคอนเทนต์นะคะที่อยากจะมาทำให้กับทุกๆคนได้ดูกันนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อไลฟ์ครั้งก่อนๆนะคะไอซ์เคยขิงข่าตะไคร้ไว้นะคะ ว่าไอซ์เนี่ยทำกับข้าวพอได้บ้างหรือเปล่า พอจะหุงข้าวอร่อย พอจะเป็นแม่ศรีเรือนได้นะคะ แต่แต่ความจริงแล้วนะคะไอซ์เนี่ยไม่ค่อยได้ทำกับข้าวหรอกค่ะ คือหนูทำอย่างมากก็แค่ไข่ทอดอะไรอย่างนี้นะครั้งเนี้ยที่ผ่านมาเป็นวันเกิดของเพื่อนสนิทของไอซ์นะคะ ก็คือพี่โฟร์นะคะ ก็เลยครั้งนี้ก็เลยตั้งใจที่อยากจะลองทำอาหารให้กับเพื่อนได้ทานกันค่ะ ไม่รู้ว่าจะไปทำครัวเขาระเบิดหรือเปล่านะคะ วันนี้ทุกคนก็ไปลุ้นกันเอาอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไอซ์เนี่ยจะเตรียมตัวออกไปหาเพื่อนๆนะคะ เฮ้ย ไม่รู้จะทำได้ปะนะ ก่อนที่จะออกไปข้างนอกนะคะ เนื่องจากว่ามีคอมเมนต์หลายๆเมนต์เนี่ยถามไอเยอะมากๆเลยนะคะว่าพี่ไอใช้สกินแคร์อะไรใช้โลชั่นอะไรทำไมผิวถึงได้ขาวใสสุขภาพดีจัง เนื่องจากว่าวันนี้มาอัดคลิปแล้วใช่ไหมไอก็จะถือโอกาสมาบอกในคลิปนี้เลยละกันนะคะ เพราะว่าไอเนี่ยได้ใช้มาสักพักแล้วหลังจากที่ได้ทำคลิปรีวิวสกินแคร์ในชีวิตประจำวันไปใช่ไหมครั้งนี้เนี่ยไอก็จะมาอัปเดตไอเทมใหม่ให้ฟังไปด้วยเลยนะคะ ขวดนี้เลยที่ไอใช้เป็นประจำนะคะ นี่เพียวไลออร่าสูตร ยู วี สีเขียวค่ะ ตัวนี้นะคะช่วยทำให้ผิวดูเด้งมีออร่านะคะ แล้วก็ป้องกันรังสี ยู วี ด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีน้ำหอมระดับพรีเมียมนะคะ คืออยากจะบอกว่าวันไหนเนี่ยไอรีบๆนะคะ ลืมฉีดน้ำหอมนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ดีจริงนะคะ นี่ทุกคนมันกลิ่นแบบว่าหอม หอมมากๆเลยนะคะ แถมเนี่ยไอซ์เนี่ยได้ใช้นะคะ มาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยรู้สึกผิวขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ และไอซ์เนี่ยใช้เป็นประจำทุกเช้ากับเย็นเลย นี่ดูทุกคน หอมหอมนะคะ คือวันไหนลืมฉีดน้ำหอมเนี่ยก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ก็เอาอยู่ค่ะทุกคนทาแบบทาแบบฮ่าหอม ซึ่งบอกไว้ก่อนนะคะว่าผลลัพธ์ของครีมตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ทำให้ขาววอกนะคะทุกคน คือมันจะค่อยๆปรับผิวให้ดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ ถ้าตัวไหนเนี่ยได้ทาแล้วแบบขาวไวๆนะคะ มันอาจจะมีสารอะไรสักอย่างนะคะ ที่ใส่ลงไปนะคะ มันอาจจะทำให้ผิวเนี่ยเป็นอันตรายได้นะคะ แต่ว่าตัวเพียวไลออร่าเนี่ยตัวนี้ที่ไอใช้อยู่นะคะ มันจะทำให้ผิวค่อยๆกระจ่างใสขึ้น ผิวดูไม่หมองคล้ำและสุขภาพดียิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ไอซ์แนะนำจ้า recommend recommend ซึ่งเพียวไลน์เนี่ยไอมีทุกสูตรเลยค่ะ อันนี้นะคะสูตรสีชมพูสูตร glow นะคะ คือตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้ผิวดู glow กระจ่างใสแบบสาวเกาหลี ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับสาวสาวนะคะ ที่ชอบกลิ่นหอมๆหวานๆ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยกลิ่นหอมมากจริงๆค่ะทุกคนกลิ่นหอมเหมือนขนมเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยไอเอาไว้ใช้เวลาที่อยู่บ้านอยู่ห้องแบบชิลๆหอมมากจริงๆทุกคน อ่าหอม แล้วก็ขวดสีฟ้านะคะ สูตร Bright and Cool ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นนอกจากจะทำให้ผิวขาวใสออร่าแล้วก็ผิวชุ่มชื่นแล้วเนี่ย ตัวนี้เวลาทานะคะก็จะรู้สึกแบบว่าเย็นหน่อยๆนะคะ มีส่วนผสมของเมนทอลนะคะทำให้ผิวแบบว่าเย็นสดชื่นนะคะ ตัวนี้เนี่ยไอชอบเอามาทาตอนก่อนนอน เวลาแบบอาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยก็พอกไปเลยนะคะมันจะทำให้รู้สึกแบบผิวเย็นสบาย fresh ดีนะคะ แบบว่าหลับเต็มตื่นนะคะ อืมหอม หรือจริงๆแล้วจะทาตอนออกไปข้างนอกแบบต้องไปเจอแดดร้อนๆก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้แบบว่าเย็นๆดีนะคะ สดชื่นสดชื่น คือทุกคนหนูอยากจะบอกว่าราคาถูกมาก ใครที่คิดว่าไอซ์ไม่ใช้ของถูกเนี่ย อันนี้นี่ไม่ใช่เลยนะคะ ตัวสีเขียวเนี่ยราคา สามสิบเก้า บาท ส่วนตัวสีชมพูและฟ้าเนี่ยราคาแค่ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะทุกคน สามารถหาซื้อได้ตามเซเว่นนะคะ แล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศได้เลย นี่ และก่อนที่จะออกไปข้างนอกในวันนี้นะคะ วันนี้ไอซ์ขออัญเชิญเลือกใช้เพียวไลออร่าสูตร ยู วี สีเขียวนะคะ ทาก่อนจะออกไปข้างนอกนั่นเอง นี่นะคะทุกคน ฟึบ นี่ ตัวนี้นะคะช่วยทำให้ผิวขาวใสออร่า แถมยังหอมนานไปทั้งวันและไม่เหนียวเหนอะหนะอีกด้วยนะ นี่สุดยอด หอมมั่นใจสดชื่นละ พร้อมที่จะออกไปข้างนอกแล้วนะคะ Let's go ไปกันดีกว่า เย้ คุณน้าบอกว่าถามว่าเอาเอาหมูกี่กิโล หนูบอกว่าเอาสองกิโลเปล่า โอ้
สามคน
สามคน
สามคนครึ่งกิโล
สามคนครึ่งกิโลก็พอ อ๋อเดี๋ยวมันเยอะเองใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ นี่ครึ่งกิโลนะคะ เอ
นี่สองกิโลแล้วป้าตกใจเลยล่ะ
ถึงค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงที่หน้าบ้านเพื่อนแล้วนะคะ ซื้อของมาเต็ม steam มา ฮัลโหล ก๊อกก๊อก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนสาว
แต่ใจอยู่ข้างใน
เจเจ อยู่ในห้องน้ำ เจเจอยู่ในห้องน้ำนะคะ ออกมานี่ก่อนออกมาออกมาอยู่ไป สวัสดีครับนี่เราอยู่กันกับพี่โฟตี้นะคะ ครั้งนี้เขาเปลี่ยนทรงผมแล้วนะคะ ไม่หลัวอีกต่อไป
ไม่หลัวแล้ว
ไม่หลัวแล้วแต่ก็ยังมีความซ่อนความหลัวอยู่นะคะ
เป็นกระเทยหัวโปกรอบนี้
<laughs> เนื่องจากที่ผ่านมานะคะ เป็นวันเกิดของเจเจนะคะ วันนี้ก็เลยมีความตั้งใจอย่างยิ่งนะคะ ที่จะมาทำอาหารให้กินนะคะ พี่ไว้ใจหนูปะ
เดี๋ยวสั่งแก๊ป
ไม่ <laughs> ได้ดิหนูทำแล้วพี่ก็ต้องกินเองไว้ใจกูปะ
ไว้ใจมึงเว้ยไว้ใจที่สุดเลย
เออวันนี้นะคะเราจะมาทำครัวบ้านเพื่อนระเบิดหรือไม่นะคะก็มารอดูกันอีกทีหนึ่งนะไปค่ะ
บ้านเพื่อนระเบิด
let's go ไม่ได้หุงข้าวมาสามสิบปีแล้วนะคะ หุงเป็นใช่ปะเป็นเปล่าวะหุงได้
หุงหุงได้ไม่ได้แปลว่าจะกินได้
เรามาดูกันนะคะว่าน้องไอซ์สยามดรีมจะทำข้าวในครั้งนี้สำเร็จไหม
ดึงดึงดึง
จะทำได้เปล่า
ทำได้หรือเปล่า
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าตื้อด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 ื้อทืดทืดทืด
มึง คือแค่การแกะถุงข้าวยังทุลักทุเลเลยอะคิดว่า มันจะ มันจะออกมาหมดแล้ววันนี้จะมาทำผัดกะเพรานะคะ
ไหนดูซิ นี่นะคะนี่คือข้าวที่น้องไอซ์ทำการหุงให้เรากินในวันนี้
มันเยอะไปว่ะขอคืนอีกหน่อย
แฟนคลับน้องไอซ์นะคะใครอยากกินข้าวที่น้องไอซ์หุงนะคะ <laughs> หล่อนเห็นนี่ไหม มันมีเส้นเว้ย
เห็น ไม่คือหนูสามารถกะการหุงข้าวได้ด้วยกำมือของหนูแต่ก่อนอื่นที่จะหุงข้าวเราต้องซาวข้าวก่อนนะคะ
เออเลย เท้ากระโปรงเหียนไม่ใช่
นี่ไปเฮียนแล้วก็
เออเขามา
หุงล่าสุดจากใจคือสี่ ปีที่แล้วก่อนมาเป็นไอดอล ซื้อไปก่อน
ข้าวรสมือคุณเก้วนะคะ
นี่ซาวข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะเติมน้ำเพื่อหุงข้าวแล้วเอาน้ำก่อนน้ำตาอะไรนี่ตำรวจภูธรภาค
ก็ตอนนี้อยู่ที่สตูของดิวนะคะพอดีดูเปิดสตูแต่ว่ายังตกแต่งอะไรไม่เสร็จก็จะมีเท่าที่เห็นนี่แหละค่ะมีห้องครัวให้ใช้ก็ดีแล้ว
เปิดยังไงอะเปิดเพิ่มเวลาการข้าวสวยนี่คืออุ่นอยู่ปะ
เจช่วยด้วย
ใช้หม้อหุงข้าวอันนี้ไม่เป็นนะ
เมื่อกี้กดอะไรไปบ้าง
ปวดกดเปิดอย่างเงี้ย
มีปากออกก่อน แล้วก็กดข้าวสวย แล้วก็กดเปิด
ไม่ต้องกด
ไม่ต้องกด
เออแค่นี้เองเหรอทำไมเดี๋ยวนี้มันไฮเทคจังของเราแบบมันต้องอย่างแป๊กอะที่บ้านอะบ้านพี่จัน
แนะนำนะ ถ้าง่ายๆก็คือจับตก
ลงได้เลยเหรอ
นี่
อ่า Amazing
Amazing Jingle Bell ที่นี่มีแต่กระเทยนะคะ
ไม่ไม่ไม่ถ้าไปใส่คอนแทคเลนส์แล้วมันจะแสบตาไหมวะ
ไม่แสบ มันไม่ใช่ตระกูลหอม ต้องเป็นตระกูลหอม พวกหัวหอม ต้นหอมอะไรเงี้ยจะแสบ
ฉันไม่เคยได้ยินนั่นแหละ ถ้าใส่คอนแทคเลนส์แล้วทุบกระเทียมแสบตาไหม
เออ
เออ
เออใช้ได้
ไม่แย่
อันนี้เพื่อนเพิ่งสอนเมื่อกี้นะคะว่ามันทุบได้ เอากระเทียมที่น่ากิน พังหมด พังให้หมด
นอกจากน้องเขาจะทำผัดกะเพราใช่ปะให้เรากินแล้วยังไม่พอใส่กระเทียมด้วย
เออ
ทำไมอ่ะ
ซึ่ง อย่าง
ไม่ยากหรอก ฉันเชื่อว่าแกทำได้เว้ย <laughs> เออ เป็นการ challenge challenge กับใคร
challenge กับกะเพรา
จะได้กับตัวเองเนี่ยแหละ
challenge กับตัวเอง ทุบเหมือนโกรธ เออเออเออ
แล้ว
คุณแก้วรู้สึกยังไงคะในการทุบกระเทียมครั้งนี้
ปวดมือค่ะ
ต่อไปนี้จะพูดถึงอาหารอร่อยส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดี
คือ
เว้ย
เอามือป้องไว้สิเออ
มือก็เท่านี้
มือก็แค่
มือมือก็มีอยู่นิดนึง
มือก็เท่านี้ นี่อันนี้เราได้มาแล้วแล้วเราก็จะใส่กือเทียม
แรงกว่านี้ แรงกว่านี้ค่ะ อย่าไปกลัว
ถามคนดูค่ะ
กำพงมันถูกต้องแล้วใช่ไหมตำจนละเอียดแล้วนะคะซึ่งหนูก็ไม่รู้ว่าหนูทำถูกหรือเปล่าแค่ซื้อพริกมาก็ผิดประเภทแล้วมั้งรู้สึกตอนนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตั้งกือทะนะคะ ใส่น้ำมันนะคะเดี๋ยวรอร้อนแบบ
เออพอละ
ก็คือเพื่อนตามประคบประหงมนะกลัวทำไม่ได้ คือแค่นี้ก็เหงื่อออกแล้วอะ
หัวล้าน
แต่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  มันร้อนอย่างวะเพื่อน
เอานิ้วจิ้มลงไปดิ
เฮ้ยมือเธอก่อนได้ไหมจิ้มลงไป
เอ่อ อันนี้ทำอะไรนะ ผัด
ผัดกะเพรา
กะเพรา
อืม
น้ำมัน
น้ำมันขนาดนี้เลยเหรอ
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย โอ๊ยตายตายแน่ๆ
เดี๋ยวแล้วนั่นคือกองอะไร
มันหลุดมือ ผัดวันนี้จามไปแล้วสามสิบบ้าน
มันจะสุกทั่วๆใช่ไหม
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจ
ซอสถั่วเหลือง น้ำตาลหรือเกลือวะเนี่ย
น้ำตาล
เกลือนี่วะ
พี่เจ้า
มันซองฟ้าๆเหมือนกันอ่ะเพื่อนน้ำตาล
โอ้โห มันหกไปครึ่งถุงแล้วมึง
ไม่ครึ่งบ้าตาฝาดน้ำปลา
ใช่ใช่หรือเปล่า
ใช่ป่าวะใช่
ใช่
ใช่
อุ้ยหน้าตามันสวยอยู่นะ
เหมือนฉันไง
จริงเว้ย
เดี๋ยวนะ คือถ้าเหมือนไอซ์เนี่ย หน้าตาสวยแต่แดกไม่ได้ใช่ไหม
อุ้ย อุ้ย
ชิมดูสิอร่อยนะ
เฮ
อะไรอร่อย้
ย
กะเพราหรือไออร่อย
ไอไอไอ
อันนี้ข้าวฝีมือน้องไอซ์นะคะ โห หอมฉุย แฉะไหมไม่รู้ เดี๋ยวรอชิม
หุงข้าวได้ใช้ได้อยู่ แอบชิมก่อนกลัวจะระเบิดไหมหนึ่งสอง
เดี๋ยวนะ
ว้าย จะทอดไข่ดาว
โอ้โห ท่าตอกไข่
ที่แปลว่าได้ พี่ชอบแบบไหนอะ
ทำให้ไข่แดงไม่สุกได้ปะล่ะ
ไม่ได้ ถามอย่างนั้นแหละโอ๊ย อ่ะ ก่อนขออีกฟองแก้ตัว ครัวคุณไอซ์นะคะ
แล้วมือบังหน้าไว้ทำไม
กลัวมันกระเด็นใส่อ่ะ
ไม่กลัวมันกระเด็นใส่พุงเหรอ
ไม่เป็นไรหน้าสวยไว้ก่อนพุงไม่เป็นไร
มันจะฮามากแล้วถ้าตักขึ้นมาแล้วมันร่วงเนี่ย โอ้โห
อี ผัดกะเพราหมูฝีมือไอซ์นะคะ
ไข่ยังดุ๋งๆอยู่เลย
แต่จริงๆแล้วข้างในไหม้เปล่าก็เดี๋ยวจะไปชิมกันนะคะจะรสชาติเป็นไงนะคะ เสร็จแล้ว อยากจะให้เจเจชิมนะคะแล้วรีวิวนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะกะเพราจานแรกในชีวิตหนูเลยนะ
ชีวิตเหมือนกัน เพราะตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยกินกะเพรา
เคยกิน แต่ว่าอาจจะเป็นกะเพราจานแรกที่ทำให้พี่เปลี่ยนไปตลอดกาลก็ได้หมายถึงตายไปเลย
ไข่น้องไอกรอบนะอื้อหือพริก
ข้าวแฉะไหม
ยังไม่เข้าปากเลย
รีบรีบอยากรู้อยากตื่นเต้นตื่นเต้น เป็นไง เงียบ กินอะไรเงียบ
ก็ไม่เคยกินกะเพรามาก่อนแต่ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยอยู่
จริงเหรอ
อืม
เผ็ดปะ
ไม่เผ็ดอ่ะ
มันไม่เหมือนกะเพราเหมือนหมูทอด
ไม่รู้
เหมือนหมูผัดอ่ะ
เจาะไข่แดงน้องไอซ์ก่อน
เฮ้ย
เยิ้มไข่แดงเยิ้มเยิ้ม
อะไรนะคะ
ไข่น้องไอซ์เยิ้ม
เออคำใหญ่ ใหญ่ คำใหญ่ทำไมอ่ะคิดถึงอะไรอ่ะ <laughs> ก็แค่คำใหญ่อ่ะ
ก็คิดถึงคำใหญ่
อืม
อร่อยอร่อย
ได้เย้ หรือว่าวันนี้ครัวเพื่อนเกือบระเบิดแต่ไม่ระเบิด เออเป็นไงอร่อยปะ ทำไมทำได้อย่างนั้นล่ะ
เฮ้ยอร่อย เออคือต้องบอกว่าจริงๆเป็นคนไม่ไม่ชอบกินกะเพราเลยแล้วก็ไม่เคยกินกะเพรามาก่อนในชีวิตนี่เป็นครั้งแรกที่กินกะเพราถือว่าเพื่อนได้เปิดซิงแล้วเพื่อนทำอร่อยมาก
เปิดเปิดจริง
เปิดซิงกะเพรา
เฮ้ยหอม
เปิดซิงเมนูเป็นการปลดล็อก achievement เป็นในแง่นั้น
เดี๋ยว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  ได้กลิ่นอะไรปะ
กินอะไรคะ
เออได้กลิ่น
เหมือนแบบนางเปลี่ยนน้ำหอมใหม่
หอมปะ
อุ้ยหอม
จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่น้ำหอมเนี่ยใช้โลชั่นเว้ย
โลชั่น
ใช่อยากจะบอกว่านี่เพียวไลน์มันเป็นโลชั่นเว้ยแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันทำให้แบบผิวนุ่มชุ่มชื้นกระจ่างใสแล้วก็มีกลิ่นหอมไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยซื้อได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ห้างสรรพสินค้าใกล้บ้านเลย
ของอะไรอ่ะ
ไหนขอลองหน่อยสินี่คือเป็นโลชั่นเหรอ
ใช่โลชั่น
เฮ้ยเวอร์มาก อุ้ยหอมมาก
ปกติโลชั่นไม่น่าจะแบบกลิ่นติดนานขนาดนี้ปะ
เออแต่หอมอยู่เหมือนกันนะ หอมจริงไม่มีกลิ่นกะเพราอะค่ะ
ฉันอยากลองอ่ะฉันลองได้ปะ
อ่าลองได้หรือว่าถ้าใครอยากลองนะคะก็ไปซื้อได้นะคะที่ตามเซเว่นหรือห้างใกล้บ้านนะคะตอนนี้มีขายแล้วนะคะราคาแค่สามสิบเก้าบาทนะคะแล้วก็อีกสองสูตรนะคะสีชมพูฟ้าแค่ยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะจ๊ะไปซื้อกั
เหมือนกันนะคะ
น
แล้วคือทาเราไม่วอกด้วยนะ
หอมมันเป็นครีมบำรุงแกปัวปังอลังเวอร์
ไม่แล้วคือที่งงที่งงสุดคือปะเขาทำกะเพรานะกลิ่นกะเพราไม่กลบเลยงงปะ
ทำได้ครีมเขาดีค่ะทุกคน โอเคค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็จบแล้วนะคะสำหรับ vlog ทำอาหารครั้งแรกนะคะ ก็พาเพื่อนมาร่วมชะตากรรมครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าครั้งหน้าอยากเห็นไอซ์ทำคลิปอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือว่าอยากให้ไอซ์ไปทำกับข้าวให้กินที่บ้านไหมก็มาคอมเมนต์ใต้ล่างกันเยอะๆนะจ๊ะ มาคอมเมนต์ใต้ล่างกันเยอะๆนะบ๊ายบาย อร่อยอะ จากใจ เธอเหรอ